สวัสดีครับผมครูใหญ่พุงแตกครับกับ ก๋วยจั๊บอุบลครับวันนี้ มาเป็นการเสียเวลาใส่เลย อืม ร้อน ดูครับควันครับ ร้อนมาก หมูเด้งครับ หมูเด้งครับ หมูยอ หมูยอ เส้นก๋วยจั๊บ อุบลครับ อืม เหนียวแน่นจริงครับ ไข่ต้มครับ สดด้วยน้ำร้อนซุป สดชื่นครับ เหมาะสำหรับเสียงนักดื่ม อาการหนักจากเมื่อคืนนะครับ เมนูนี้ หมูยอครับ ไม่ขี้เหนียวหมูยอเพราะว่าทำเอง เส้นก๋วยจั๊บอุบลครับ หมูเด้ง เส้นก๋วยจั๊บอุบล ยาวยืด สุดยอด น้ำซุปครับ มีแห้งยาว นี่หมูเด้ง เหงื่อเริ่มมาแล้ว อีกสักคำแล้วกันนะครับเดี๋ยว ผมก็จะซัวยาวเลย รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับพบกันวันละนิด จิตแจ่มใสครับ สวัสดีครับ